หลายคนน่าจะได้เห็นครับการทดสอบกล้องระหว่าง iPhone 12 Pro นะครับเทียบกับ iPhone 11 Pro แล้วก็เหล่าบรรดา Android เรือธงไปแล้วนะครับผมใครยังไม่เห็นก็ไปดูคลิปได้นะ ตรงนี้ตรงนี้นะครับซึ่งหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากเห็น iPhone 12 ด้วยว่ากล้องเป็นยังไงดีกว่าตัวเดิมหรือเปล่า ไปลองเทียบกับรุ่นอื่นด้วยได้ไหมนะครับวันนี้เลยจัดให้แล้วนะครับกับ iPhone 12 ชนกับ รุ่นที่ราคาใกล้กันแล้วกันนะ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE แล้วก็ OnePlus 8T นะครับแต่ไม่ได้หมดแค่นั้น ถ้ามีแค่ สาม ตัวนี้น้อยไป เราจัดออปชันเสริมให้อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Pixel 5 ครับ
มาเริ่มกันที่ภาพของชิ้นสดเอ็นใช่ครับ จัดเต็มกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ลองเช็คดูเรื่องของสีสันจะเห็นว่า iPhone 11 กับ สิบสอง นี่ไม่ค่อยต่างกันนะครับ แต่ว่า Pixel 5 จะมีโทนของความสว่างกับ Contrast ที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ลองคีบเนื้อลายขึ้นมาดูใกล้ๆนะครับ สังเกตดูที่ตัวลายของเนื้อที่มันติดอยู่ข้างใน ยิ่งพูดไปเหมือนจะยิ่งน้ำลายไหลนะครับ แต่จะให้ดูว่าการเบลอฉากหลังของการถ่ายภาพแบบปกติเนี่ยด้วยตัวเลนส์เป็นยังไงมากกว่านะครับ กับรายละเอียดของตัวเนื้อลายด้านหน้าคมชัดมากน้อยแค่ไหน มาถึงตัวเค้กเสาวรสนะครับ ถ้าดูภาพโดยรวมก็จะเห็นเลยว่า iPhone 11 เนี่ยมีอาการอมเหลืองมากกว่าทั้ง iPhone 12 แล้วก็ Pixel 5 นั่นเองครับ ส่วนโหมด Portrait กับแก้วกาแฟนะครับ Pixel 5 ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับละลายฉากหลังได้สบายๆ แต่ว่า iPhone 11 เนี่ย โอ้โห หายไปครึ่งแก้วเลยทีเดียวนะครับ ที่น่าสนใจคือ iPhone 12 ครับ ไม่มี LiDAR Sensor นะครับ แต่ได้ฝาครอบแก้วและหลอดกลับมา นั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ในการทำละลายกับโหมด Portrait ล้วนๆ ลองถ้า iPhone 12 ไม่มี LiDAR Sensor แล้วสามารถเอาหลอดกาแฟกับฝาครอบกลับมาได้ เพราะฉะนั้นควรจะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ iPhone 11 สามารถถ่ายเอาแก้วกาแฟกลับมาได้หรือเปล่า ใช่ไหม เปิด Portrait แล้วนะครับ ก็ยิงกันต่อเลยแล้วกันกับภาพ Portrait หน้าบุคคลนะครับ อันนี้ถ่ายมาแบบครึ่งตัวนะ close up นิดหน่อยครับ ก็เห็นว่า iPhone 11 ยังเจอปัญหาขอบแว่นตาหายนะครับผม แต่ สิบสอง ไม่มีแล้ว Pixel 5 ก็เช่นกันนะครับ ส่วนเรื่อง skin tone นะครับ สีผิวอันนี้ใครชอบกล้องไหนก็ลองดูกันเอาเองแล้วกัน ปรับมาเป็นกล้องวายหลักบ้างกับการถ่ายภาพบุคคลนะครับแบบ เอช ดี อาร์ อันนี้สังเกตเลยว่า Pixel 5 เนี่ยวิวทิวทัศน์นอกกระจกนั้นกลับมาได้มากกว่าชัดเจนกว่าทั้ง iPhone 11 แล้วก็ สิบสอง นะครับ คราวนี้มาลองใช้เลนส์ Ultra Wide ถ่ายคนครับในมุม Outdoor ดูบ้าง ก็สังเกตเห็นว่ามุมมองของทั้ง iPhone 11 สิบสอง เนี่ยเลนส์ Ultra Wide จะเก็บองศาได้กว้างกว่าของตัว Pixel 5 นะครับ ซึ่งเซต Ultra Wide ในร้านนี่จะเห็นชัดเลยนะครับว่ากว้างกว่าประมาณหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าฝั่งซ้ายมือของภาพนะครับ Pixel 5 จะเห็นถังน้ำแค่เสี้ยวเดียวแต่ทั้ง iPhone 11 กับ สิบสอง เนี่ยจะเห็นมาเต็มถังส่วนโทนสีของแต่ละภาพเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับลองเช็คดูได้ แล้วก็มีภาพ Ultra Wide แบบ Outdoor นะครับขั้นบันไดต้นไม้ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ท้องฟ้ากึ่งกึ่ง เอช ดี อาร์ นิดหน่อยนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยก็เห็นว่า สีของ Pixel 5 มันแอบตุ่นๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าการเก็บรายละเอียดบริเวณขอบใบไม้ของต้นทางซ้ายเนี่ยจะดูเนียนและกลมกลืนกว่า iPhone สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นดูขอบขาวๆขึ้นมา ยังคงเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับกับวิวที่เป็นแบบ City View นะครับคือถ่ายออกมาในเมืองนะครับก็จะเห็นว่าทั้งสามรุ่นเนี่ยโทนสีภาพก็จะแตกต่างกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่า สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันอยู่ ที่มุมเดิมครับแต่สลับเป็นเลนส์หลักนะครับคราวนี้มาลองดูว่าแต่ละภาพออกมาเป็นยังไงกันบ้างซึ่งถัดจากนี้จะเป็นการลองซูมไปทีละ step นะครับ ทั้งสามรุ่นต้องบอกว่าไม่มีเลนส์ซูมที่เป็น optical เลยนะครับ ต้องพึ่งการซูมแบบดิจิตอลเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกับ step แรกซูมสองเท่า ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับทั้งสามรุ่นก็ซูมได้ประมาณนี้แหละแต่ถัดมาคือ step ที่ซูมถึงห้าเท่าครับมาลองดูกันว่า iPhone กับ Pixel เนี่ยใครจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยแหละครับสังเกตได้นะครับที่ซูมห้าเท่านั้นเหมือนกับ Pixel จะมีอัลกอริทึมนะครับในการประมวลผลมากกว่าทำให้ภาพที่ออกมานั้นดูคมชัดกว่าทั้ง iPhone 11 และก็ สิบสอง แม้จะเป็นการซูมแบบดิจิตอลห้าเท่าเท่ากันก็ตาม ดอกไม้แบบ close up กันบ้างนะครับอันนี้ก็ใช้เลนส์หลักครับเข้าไปซูมใกล้ๆถึงตรงนี้ก็น่าจะเห็นชัดแล้วนะครับว่า iPhone สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยมันจะมีอาการติดเหลืองอยู่บ้างส่วน Pixel ห้า เนี่ย ก็เหมือนจะมีอาการอมฟ้านะครับผมเพราะว่าภาพก่อนๆก็เริ่มเห็นแล้วแหละส่วนภาพนี้ก็เห็นชัดเลยว่าดอกไม้นี่มันม่วงม่วง ส่วนภาพนี้เป็นดอกไม้ปลอมนะครับไม่ต้องตกใจว่าทำไมสีมันสดเหลือเกินครับอันนี้ถ่ายมาให้ดูว่าเรื่องของสีสันการควบคุมนะครับในสภาพแสงที่เป็นแสงส้มเนี่ยแต่ละตัวออกมาเป็นยังไง ถึงช่วงเวลาแสงน้อยโหมดกลางคืนกับเทศกาลลอยกระทงนะครับแต่ว่าภาพแรกเนี่ยคงจะวัดยากนิดนึงเพราะว่าเปลวเทียนเนี่ยมันแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเพราะฉะนั้นไปดูภาพต่อไปกันดีกว่านะครับ เริ่มที่กล้อง Ultra Wide ก่อนเลยนะครับกับโหมดถ่ายภาพปกตินะครับก็เห็นว่าแต่ละตัวนั้นเนี่ยก็ถ่ายภาพออกมามืดๆนิดนึงแต่ Pixel ห้า ก็แอบสว่างกว่าเขาอยู่เหมือนกันคราวนี้พอเรามาเปิดตัว Diffusion ที่เลนส์ Ultra Wide กันบ้าง แต่รุ่นที่เสียเปรียบคือ iPhone 11 นะครับเพราะว่าไม่มี Diffusion ในเลนส์ Ultra Wide อันนี้มีแค่ iPhone 12 เท่านั้นนะครับส่วน Pixel เนี่ยเปิดได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว แต่อยากให้สังเกตกันก็คือว่าในภาพที่เปิดตัวโหมดกลางคืนแล้วเนี่ยกับ Diffusion นะครับ iPhone 12 เนี่ยภาพก็ไม่ได้ดูสว่างหรือว่าชัดมากกว่าตัว iPhone 11 สักเท่าไหร่นักนะครับ คือมันดูดีขึ้นนิดนึงแหละถ้าเกิดเทียบกับ Pixel 5 ที่เปิดโหมดกลางคืนแล้วก็เห็นว่า ความแตกต่างนะครับ ทั้งเงาในน้ำแล้วก็ฉากหลังที่เป็นตึกกำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยจะเห็นชัดเจนกว่า iPhone 12 ที่เปิด Diffusion ซะด้วยซ้ำ ลองสลับมาเป็นตัวเลนส์หลักบ้างนะครับ ทั้ง สาม รุ่นกดชัตเตอร์ทีเดียวปั๊บ ภาพออกมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลองมาเปิด Diffusion และ Night Mode ล่ะ เป็นยังไง พอทั้ง สาม รุ่นเก็บแสงได้มากขึ้นแล้วก็เห็นว่าตัวอาคารเนี่ยเริ่มแสดงสีจริงที่เป็นสีขาวออกมานะครับ แต่ก็จะมีเรื่องของโทนสีภาพของแต่ละตัวเนี่ยที่แตกต่างกันอยู่นิดหน่อย แล้วก็ที่หน้าวัดจีนตรงนี้นะครับ เราใช้เลนส์หลักในการถ่ายภาพก่อนด้วยโหมดออโต้นะครับ ก็สังเกตเห็นว่าทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะมีความสว่างแตกต่างกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็ตัวของการสะท้อนหลอดนีออนเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้า อันนี้ก็เป็นปกติของเลนส์นะครับที่อาจเจอปัญหาในแบบนี้อยู่บ้าง พอมาเปิดตัวของ Diffusion นะครับกับโหมดกลางคืนก็จะเห็นเลยว่า iPhone 11 กับ สิบสอง เนี่ยภาพก็สว่างขึ้นมาจากก่อนหน้านี้แบบเห็นได้ชัดนะครับ แต่ Pixel 5 นั้นเนี่ย ตอนโหมดออโต้ก็เหมือนกับจะมีการเก็บแสงเพิ่มให้อยู่แล้วนะครับ พอมาเปิด Nightscape เนี่ยภาพก็จะสว่างใกล้เคียงกับก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ปิดท้ายที่ภาพ close up นะครับของนำโชคนะครับ ลองเช็คดูว่าเส้นขนหน้าตา Dynamic Range detail ที่เก็บมาของทั้ง iPhone 11 12 แล้วก็ Pixel 5 นั้นเป็นยังไง รวมถึงเรื่องของการอมสีนะครับ ตัวไหนติดเหลืองติดฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ
ได้เห็นภาพถ่ายระหว่าง iPhone 12 กับ iPhone 11 กันไปแล้วนะครับ คราวนี้ครับมาดู iPhone 12 กับเหล่าบรรดา Android ที่ราคาใกล้กันบ้างนะครับ เรามี OnePlus 8T แล้วก็ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE นะครับ
iPhone 12 Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE แล้วก็ OnePlus 8T นะครับ อันนี้พอเป็น สาม รุ่น สาม ค่ายเลยเนี่ย ภาพจะออกมาค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เริ่มที่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ เล็กชิ้นสด เอ็น ใช่ ถูกต้อง พอหยิบเนื้อลายขึ้นมาปั๊บ อ่า อันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่า iPhone 12 เนี่ยตอน close up จะคมชัดดีนะครับ แต่ S ยี่สิบ FE เนี่ยเหมือนกับไอตัว Food Mode อ่ะ มันมาช่วยเบลอขอบของเนื้อหรือเปล่าที่เราคีบขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยดูละลายไปกับฉากหลังนิดหน่อย ส่วน OnePlus 8T นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับจะติดฟ้าเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนเค้กเสาวรสนะครับ บางคนมองแล้ว เอ๊ะทำไม S ยี่สิบ FE มันดูเหลืองกว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพราะ Food Mode ของ Samsung นะครับ เขาไปเติมสีเหลืองให้ภาพมันดูอิ่มขึ้น ตัวเค้กเลยยิ่งเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่ก็จะยิ่งแดงสดกว่าเดิม ฝั่งของ OnePlus 8T นะครับ ตัวชีสเค้กเนี่ยดูขาวสวยเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาต่อที่แก้วกาแฟนะครับผม อันนี้ทั้ง สาม รุ่นก็สามารถจะเก็บรักษาทั้งฝาและก็หลอดเอาไว้ได้นะครับ แต่ที่แอบสงสัยนิดนึงคือทำไมรอบนี้เหมือนซอฟต์แวร์ iPhone 12 เนี่ย มีการปรับตัว bokeh นะครับละลายฉากหลังเนี่ยโหหนักมากๆเลยทำให้ภาพนี้มันเลยดูแบบ อืม อันนี้คือคงแล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมว่ามันดูหลอกตาไปนิดนึง ส่วนภาพ portrait บุคคลนะครับละลายฉากหลังอันนี้ทั้ง สาม รุ่นทำออกมาได้ดีนะครับผมตัวแว่นตาไม่มีหายไปไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของโทนสีผิวเนี่ย อันนี้ก็ตามแต่ชอบนะครับ แต่ แปด ทีรอบนี้มาฟ้าจริงอะ สลับมาเป็นภาพจากเลนส์หลักกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะดู เอช ดี อาร์ เหมือนกันนะ วิวด้านนอกกระจก ทั้ง เอส ยี่สิบ fe แล้วก็ แปด ที นะครับของ OnePlus เนี่ย เก็บมาได้มากกว่า iPhone 12 นะครับตรงนี้ สลับมาเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับผมกับการถ่ายภาพบุคคลนอกอาคาร อันนี้ภาพที่ดู balance สุดคือ iPhone 12 นะครับ Dynamic Range ความสว่างเนี่ยโอเคเลย และก็ตามมาด้วย OnePlus 8T นะครับ ส่วน Samsung S ยี่สิบ FE เนี่ยภาพนี้มันดูมืดไปหน่อย Under ไปนิดนึงนะ ส่วนภาพ Ultra Wide นะครับในร้าน อ่า อันนี้ก็เห็นว่าความกว้างของเลนส์เนี่ย เอส ยี่สิบ FE นั้นจะ wide สุดๆนะครับ ตามมาด้วย iPhone 12 แล้วก็ OnePlus 8T นะครับ พอเป็น Ultra Wide แบบ Cityscape นะครับ ดูวิวเมืองป๊าบเนี่ย อันนี้โอ้โห สามภาพ สามโทนเลยครับ สีมาคนละแบบ เหมือนกับถ่ายจากคนละที่ แต่จริงๆแล้วมันคือที่เดียวกันนะครับ ท้องฟ้าก็อันเดียวกันนี่แหละ พอสลับจาก Ultra Wide มาเป็นเลนส์หลักนะก็เห็นว่าโทนของภาพและท้องฟ้าเนี่ยก็จะคล้ายกับภาพที่แล้วนะลองดูว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนแล้วกันนะครับ กดซูม step แรกนะครับ สอง เอ็กซ์ step ถัดมาครับ iPhone 12 ซูมสูงสุดดิจิตอล ห้า เท่า แต่ว่า เอส ยี่สิบ FE กับ OnePlus 8T นั้นขยับมาที่ซูม สิบ เท่านะฮะ ทั้งสองรุ่นหยุดแล้วแต่ Samsung ยังไม่หยุดนะครับ ไปต่อได้อีกที่ สามสิบ เท่านะครับ บน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ FE ครับ มาดูรายละเอียดของดอกไม้สีม่วงกันแบบ close up กันบ้างนะครับ อันนี้ทั้ง สาม รุ่นก็โทนสีต่างกันเหมือนเดิมนะฮะ ขยับมาถ่ายที่พืชสีเขียวกันบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นกระบองเพชรหรือเป็นต้นงิ้วหรือสักอย่างครับ แต่มันมีหนามแหละ ตอนไปถ่ายนี่คือตำมือมาแล้ว <laughs> ของ Samsung เอส ยี่สิบ FE นะครับ ก็เห็นเลยว่ามันมีความอิ่มของสีเขียวเนี่ยมากกว่าทางของ iPhone ที่จะดูจืดเกินไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งทางด้านของ OnePlus 8T เนี่ยสีออกมาดีกว่า iPhone นะครับ ดูสวยเหมือนกัน ส่วนภาพกลางคืนนะครับ เซตนี้เราจะเลือกเอาภาพที่เปิดตัวของ Diffusion นะครับ ตัว Bright Night แล้วก็ Nightscape มาให้ดูกันเลยนะครับ จะได้เทียบว่าโหมดกลางคืนแต่ละค่ายนั้นเป็นยังไง ก็เห็นว่า iPhone 12 เนี่ย ตัว Ultra Wide นะครับ เปิดแล้วก็ยังเก็บความสว่างของฉากหลังมาได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ S ยี่สิบ FE เนี่ย ท้องฟ้ากลับมาด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงสิ่งก่อสร้างด้านหลังนะครับ ส่วนของ OnePlus 8T นะครับ ก็เก็บมาได้สว่างกว่า iPhone เล็กน้อย แต่พอสลับมาเป็นกล้องหลักมีความแตกต่างเกิดขึ้นครับ เพราะว่าเรื่องของความสว่าง Dynamic Range แล้วก็ท้องฟ้าด้านหลังเนี่ย iPhone 12 กลับเก็บมาได้ดีกว่านะครับ รองลงมาก็คือ OnePlus 8T นะครับ ตามด้วย S ยี่สิบ FE แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพของวัดจีนนะครับ ลองเช็คกันดูว่าพอเปิดโหมดกลางคืนแล้วเนี่ย ทั้ง iPhone 12 S ยี่สิบ FE กับ OnePlus 8T เนี่ยถ่ายออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างภาพถ่ายระหว่าง iPhone 12 iPhone 11 แล้วก็เหล่าบรรดา Android ที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ใครชอบภาพถ่ายจากรุ่นไหน ชอบโทนสีของค่ายไหนก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม แล้วก็เราจะมีซีรีส์ทดสอบ iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 เนี่ยตามมาต่อเนื่องกันเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ พร้อมกับสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะเผื่อคลิปใหม่มาจะได้กลับมาเจอกัน สวัสดีครับ